วาหัวใจเววา
กินนารีบนรถก็อดใจไม่ไหวนะคะตอนนี้
เป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไฟ ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องคนใด หนาวกายน้องถึงบ่มี
อันท่านผอ. ท่วมครับ รถขั้นสีดำๆเหลืองๆทั้งหลังแล่นไปแล่นมารถหนังครับผม
ผ้าอุ่น ก็ได้นอนแนบหน้า
เป็นขบวนผึ้งงามนะครับของ
ทางน้อง
อบตภูกระดึงนะครับประกอบไปด้วยนางสาววันวิสาลาลูก
ก็อยู่เป็ นน้ำตา น้องย้อย
นางชยาพรแก้วอุดร
จนย้อยย้อยยำน้ำไหลเป็นทา
นางสาววรรณาละไม้ นางสาวจริยาพรพรหมนอก
ง น้อยลอยน้ำตา
นางสาวพวงแขเชิดสมบูรณ์
ลอย ปัดแห่งน้
ท่านว่าที่ร้อยตรีหญิง นิติกรศรีเกตและนางสาว
ล
พชพรคอนศิลป์ครับ
มพัดตึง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 ฟังภูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจ
ชอบ คงประจักษ์แก่สายตากรรมการทั้ง 5 ท่านครับ
รีบกลับมาใหม่
ซึ่งประกอบไปด้วยท่านครับ
โปรดเห็นใจสา
ท่านธิดารัตน์พจนธารีครับผู้ในการโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม
วหวังไว้ ในใจ ผู้บ่าวจะมามันสาว
ท่าน ชาลิสาสมพรครับท้องถิ่นอำเภอภูกระดึง ท่านผอเด่นพงษ์พลชวีครับผู้ในการโรงเรียนอนุบาลชวนภู
ฟ้อนได้เนี่ย น่าจะมีคะแนนพิศวาสเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
เพิ่มเติมใช่ไหมครับท่านผอครับ
เพิ่มเติมครับ
ครับสำหรับขบวนแรกผ่านไปก็ถือว่าสวยสดงดงามมากนะครับสำหรับการประกวดนะครับ
ถ้าเพิ่ม
คงจะทำให้กรรมการนี้ ลำบากใจ
ขอ แนะนำกรรมการหน่อยครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ
ครับสำหรับกรรมการนะครับ ท่านแรกนะครับท่าน ธิดารัตน์พจนธารีครับผู้ในการโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวยหล่อทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ท่านนะครับประธานนะครับท่าน สนองโสประดิษฐ์ครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยครับ ก็ท่านดร.นันทิยามังคลคีรีครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูกระดึงนะคะนำโดยท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านในอำเภอภูกระดึงนะคะมาในรูปแบบขบวนเนรมิตเป็นวิมานบนสวรรค์มีปราสาทดอกไม้นานาพันธุ์นะคะสีสันวิจิตรตระการตา
วันนี้ครับท่านหัวหน้าน้อยประวัติครับ
ใจนั่งหนาวมันหนาวนวง
เป็นพ่อเมืองของภูกระดึงครับ
เมื่อนี้งานบุญหนอ เห็นแต่บ่าวสาวควงกันเป็นคู่เป็นคู่ มันต่ำตื้
ยิ้มงามๆนะคะ วันนี้นะคะมีสื่อมวลชนนะคะ
ใส่ใจ
จากทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะ
ออกพรรษา ว่าบ่อย
แล้วก็ ข่าวครอบครัวข่าวสารนะคะก็มา
สิคงสาวดอกขึ้นหา
ทำข่าว ให้กับอำเภอภูกระดึงของเราด้วยนะคะ วันนี้เราอาจจะเห็นพรุ่งนี้วันนี้เราอาจจะเห็นก็ยังอยู่ในปีนี้นะคะ
แล้วว่า สิมาโอมขอ
ครับรวมทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ของงานของภูกระดึงเรา
เป่าเอาไปเคียงอา
นะครับที่
ป่านนี้ชายเอ่
ได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมงานประจำปีของอำเภอภูกระดึงเรา
ย อยู่ใส
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนะครับ ท่าน พี่หนูนะครับ เจ้าของกิจการ จักรยานบนยอดเขาภูกระดึงของเราแล้วก็ท่าน ยิมหมูนะครับร้านทอง
บุญพระป่าคนภาคกันห้องหูแซวคนแอกันก่อนโยย้อนใส่กันสู่แนวมวนคักแท้แล้
และยังมีผู้ช่วยกิ่งจังครับโอ้โหสวยมากครับ
ว แซวแซวเสียงแห่พังปลาไหลลังล้นหวยทางทุ่มแทนเข้าประสับพยุเจ้าย้อนไม้เข้าพมีทานสืบผิดข้องพื้นบ้านสารต่อพระศาสนาเฮผาป่ามางั้นห่วมดีด่าแล้วแซวแซวห้องเสียงโห่เสียงมวนเสียงขบวนเสพตองดังกองแห่มาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
คุณศรีสักดา ยังมีผู้ช่วยสุพนีหมู่เพชรด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ส่วนหลายๆท่านนั้นจำไม่ได้เลยทีเดียว
เทวดาก็ฟ้อนได้นะคะ อันที่อยู่ด้านหลังนั้นน่าจะเป็นผู้ใหญ่สมยงหมู่13แน่เลยค่ะ ว่าน่ะพอเห็นประกาศชื่อเพื่อนเพื่อนฟ้อนทันทีเลยค่ะ
ครับท่านพิธีกรครับ
เอาฮานี่
มีผล2ขบวนแล้วนะครับกับขบวนนี้
เอาฮานี่ฟังเสียงยาว
ใน 7 ข้อตัวชี้วัดด้วยกันครับที่กรรมการจะให้คะแนน
ยาว ยาวยาวยาวเด้อนาง เด้อนางเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
การตกแต่งยานพาหนะ การแสดงประกอบขบวนแห่
เอาฮานี่ยินเสียงกลองดังผสมเสียงของยินเสียงกลองดังผสมคนห้องละดังมัน
รูปแบบขบวนแห่ การแต่งกายที่สอดคล้องกับ ชื่อของขบวน
เตือน
ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์
เตือน เตือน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 ตุ่มเตือนตุ้มเตือนตุ่มเตือนตุ้มเตือนมีผสมเสียงหลานคนของขาวันถ้านกกระโคดงเจ้าทั้งแง่เห็นเขาละลีลาป่วยกายแล้วก็ในการนี้แล้วบ่ได้ปะ
และจำนวนนางรำครับ ล้วนมีผลนะครับล้วนมีผล ครับ มามอบให้กับขบวนแห่
อยากผ่อนนำนำหัวเติมวันเดือนคือ
ที่ ชนะด้วยนะครับวันนี้ท่านจะมามอบรางวัลให้ด้วยครับ
เกี่ยวกันเขายามหมอลำเจ้าขอทา ส่งตาตอนเล่นปัดใต้ไปแขนย้อนยังเห็นขายคือเก่าก็ได้ที่จากกันไกลลับลากัน น้องจังคิดว่ากันมีอายมาคือ ใจหวนคิดน้ำแต่เจ้า ใจหวนคิดน้ำแต่เจ้าเสียงของเงาดังลงตุ้มเบ เขาก่อนรวยลาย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  คิดนำทั้งของทำทั้งย่อยังย่อ
ผู้ใหญ่ติ๊บก็คือมวนเนี่ยผู้ใหญ่ติ๊บ
ผู้ใดบ่ยอมใส่ผู้นั้นเบิดสมรรถภาพทางเพศ
ได้ยินข่าวว่าท่านสารวัตรสมจิตเนี่ยเศร้าปวดแอวว่าท่าน อดีตผู้ใหญ่สมจิตเป็นสารวัตรเอาเศร้าปวดแอวเลยแล้วว่าเราเต้น <laughs>